มันเอาหมดทุกอย่างจริงอะ ไปดีกว่า
เดี๋ยวมาให้กูลื้อตู้ไปดีกว่า บอสรอนอกพี่ผมรอนอก
ไปดีด้วยเหรอโอเคครับลุงครับ
โอเคหมดละ
อุ้ยขอโทษครับ
จะตกใจเลยสัตว์
ตกใจ
ตกใจเลยเฮีย เฮียตกใจ โดนไหมครับผี
อะไรอ่ะ พี่กูเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะ ไปไหนของเขา
ว่าไง
ว่าไงเรื่องอะไรพี่
อ้าวหมวยจะคุยอะไรกับพี่
อ๋อไม่ใช่ข้างนอกนู่นหมายถึงชีวิตจริงอ่ะ
อ๋อ
ว่างว่างไว้ว่างก่อนว่างกัน
ได้
อันนี้ไปไหน
โทรมาไม่รับทำโทรมาไม่รับทำใจนะ
มา
เดี๋ยวโทรกลับ
หลับเหรอ
หลับ
ไม่ใช่หมายช่วงนี้แม่งวุ่นวุ่น
แล้วไปในไหนไปพักในบ้านหรือไง
เออไปส่งพี่หน่อยสยามมาได้
มันยังไงวะ มันยังไงวะ
โอ้โห
มันยังไงวะ
ขอโทษครับขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมขอโทษพี่
ทำไมพี่มีความรู้สึกว่าเร็วๆนี้ต้องมีการ ตีกันแน่ๆเลยวะ เออ
รู้สึกเอง
เนาะพี่เองเนาะ
พี่เอง ไม่ใช่พี่คนเดียวที่รู้สึก เข้าใจหรือเปล่า
เดินงานเตรียมทรัพยากรเลยนะ
ครับ แปลก ผ่านมาตกใจไม่เอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
คนอะคนกลางถนนไม่มีอะไรอะมี พี่ต่อ
วนไปดูเขาหน่อยดิวนไปดูเขาหน่อยวนไปดูเขาหน่อย
ต่อเห็นคนป่ะ
โดนรถชนตาย ไอ้เหี้ยตาฝาดปะเนี่ย
ไม่ฝาดคนนี่ไงอะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังตาฝาดหรือเปล่าคุณครับ
คุณจบโลเหรอ
คุณ
คุณจบโลเหรอ
จับขวางก่อนจับขวางก่อน โหลอยู่ปะเนี่ยโหลคุณผู้หญิง เออพี่โตดันเข้าไปเฮ้ยอ้าว ไม่ยอมไปแล้วด้วย
หรือไม่งั้นก็ชนให้ตุยแล้วก็ยกไปโรงพยาบาลดีกว่าป่ะ
ชนไม่ได้พี่ได้บายพี่โตต้องหรือเขาคือใครอ่ะถามญาติก่อนถามญาติก่อนพี่โตเดี๋ยว
สรุปมาตอนเสียบไอ้เหี้ย F12 ไว้เรียบร้อย
โพสถามญาติก่อนโพสถามญาติก่อน
เออ
โพสถามญาติก่อนพี่โตอย่าเพิ่งทำอะไรพี่
คุณครับอยู่ไหมครับฮัลโหล ฮัลโหล
3
2
1อ้าว ไม่อุ้มอ่ะ
ไม่อุ้มอ่ะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ชิปหาย
เอ้า
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คุณ
ครับ
คุณ
โอ้ผมแย่ผมแย่ยี่ผมแย่ ผมแย่เลยยี่ผมแย่
คุณ อุ้ย
เฮ้ย ทำไมวะ
อุ้มไม่ขึ้น
ไม่ได้บอสอุ้มไม่ได้
เชี่ยอะไรวะ ผีหลอกปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เอาเยอะ
อะไรเนี่ย บอสลองดิบอสลองดิอ่ะบอสลองดิ
เชี่ยอะไรวะ
ของบอสคมเมาของบอสคมเมา
พะหุงสหัสสมาพินิมินาซาทัน ไอสารสวดไล่ผีไล่เหี้ย
ลง ไอ้เหี้ยลงอาคม
หรือว่าทารัต
ตัว
เฮ้ยหายไปแล้ว
บักโอเคแคสครับแคสแล้วครับ
อะไรวะ
ยังไม่
เจ้าเชื่อเรื่องผีบ่
ยังไม่กี้คาถาอะไรครับผมขอได้ปะ
เชื่อร้ายมาก
ผมขอคาถาเมื่อกี้ได้ปะ
บทพระหุงสหัสไง
อ๋อ
ขอคาถาเหี้ยอะไรล่ะ บทพระหุง
50ใช่ไหมตี 1:50
เออแล้วโจเซฟแม่ง อยู่วะเนี่ย
ไม่รู้เลยเดี๋ยวผมสืบให้นะนี่เดี๋ยวไงพรุ่งนี้รายงานอีกทีนึง
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยลองจอดดิมีใครมีเบอร์โจเซฟป่ะลองโทรหา โอ้ย ต่อ
ครับ
มีเบอร์โจเซฟป่ะ
เดี๋ยวผมดูสักครู่ครับ
ใจง่ายจ้าขอบรู้เรื่อง
วันเกิดลูกสาวเขามึงคิดว่าเขาจะอยู่เหรอ
กูโทรหาบอสทำไมโทรหาเขาแป๊บนึง บอสสั่งมันก็มาอยู่แล้ว
โจเซฟไม่มีครับ
คุณตำรวจมีเบอร์โจเซฟไหมฮะ
เซฟไม่น่าอยู่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องโทรเลยเนี่ยเขาไม่อยู่ โอ๊ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ไอ้เค้กเหี้ยเหรอ
โอ๊ยเค้กขอโทษ
มึงเอาเลยนะเค้กมึงเอาอยู่แล้วนะ
ยังไง
มึงเอาอยู่แล้วนะ
คือจะฆาตกรรมเหรอ
ขอโทษ
จะฆาตกรรมกันใช่ไหม
เค้กไม่เห็นเค้กมองแต่ในแผน
คนไม่เอาทรงเลย มาเป็นของชีวิตจริงคือไม่ต้องร้องเลยไม่ต้องร้องไปเลยคือไปได้เลย
พี่กระเป๋า
แอร์แบ็กลั่นเลยเมื่อกี้แอร์แบ็กลั่นเลย
พี่กระเป๋าอะไรคะ
ไม่เอา
พี่กระเป๋าอะไร เค้กไม่ได้ตั้ง
กระเป๋า77007
7700ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ใช่
เค้ก
77007
พี่นุ่นเนี่ยกระเป๋าอะไร
77007ไง
8787705ขอพี่
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
เออว่า
ไม่ใช่
พี่เนี่ย
ว่า
เขาจัดงานกันที่ไหน
อยู่แล้วหรือว่า
ระยะ
ชนแล้วพังอะครับ
ระยะใช่ไหมพี่ตอนไหนอะ
ตีมส้มตี 1:50
เก่งขอโทษนะคะ
ตีส้มตี
พัทยา
1:50
77007นะ
โอเคครับ
707นะเบอร์บอสพี่นะ
ครับโอเคครับ
83755ใช่วะ
ทักข้อความไปก่อนนะเดี๋ยวเรื่องประกันเดี๋ยวขอโทรหาทนายก่อนนะ
ไปเบาเบา
คิดถึงก็โทรมานะคิดถึงก็โทรมา
คิดถึงก็โทรมานะพาโบเอสโคบา
โทรมานะ
77007นะ
เป็นแฟนกันเปล่า แซว